ในยุคของข้อมูลข่าวสารที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วบนสื่อโซเชียลทำให้มีโฆษณาในสื่อออนไลน์ที่หลากหลาย เพราะเป็นช่องทางการเผยแพร่ที่สะดวกง่าย และมีค่าใช้จ่ายน้อย ซึ่งบางครั้งเราอาจพบเห็นโฆษณาที่มีลักษณะเกินจริง จนทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดอยู่บ่อยครั้งทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ไปหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
เมื่อก่อนเนี่ยถ้ายังไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยโฆษณาเหล่านี้บางทีมันต้องผ่าน อย. ผ่านกระบวนการ pre-censor post-censor อะไรก่อนที่มันจะ ออกอากาศหรือว่าเผยแพร่ทางสื่อสื่อหลักสมัยก่อนเนาะสื่อหนังสือพิมพ์สื่อวิทยุโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้พอมันมาอยู่ในออนไลน์เงี้ยบางทีมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ผ่านกระบวนการตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่องว่างให้เกิดการโฆษณาที่มันไม่ถูกต้องมันเกินจริงโอ้อวดสรรพคุณอะไรต่างๆซึ่งเราเนี่ยพบเห็นกันเยอะแยะมากมายการรีวิวก็เช่นกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะพบเห็นต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งมันก็คงต้องสร้างทักษะให้กับผู้บริโภคอะค่ะในการที่เขาจะต้องเท่าทันว่ามันมีอะไรบ้างที่จะต้องตรวจเช็คข้อมูลก่อน
แล้วเราควรจะมีวิธีรู้เท่าทันยังไง เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงบนโซเชียลมีเดียครับ
ทุกวันนี้ค่ะคือมันมีข้อมูลข่าวสารแบบ overload เยอะแยะมากมายอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆคือเราต้องเราต้องมีรู้จักคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลให้เป็นนะว่าข้อมูลอันไหนเชื่อได้ข้อมูลอันไหนไม่แน่ใจขอหาข้อมูลต่ออีกนิดนึงนะเพื่อให้มั่นใจถามคนนั้นคนนี้ไหมเคยใช้ไหมอะไรไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นสินค้าที่มันมีความเสี่ยงสูงๆอะค่ะราคาแพงหรือมีอันตรายต่อสุขภาพจะซื้อยามาใช้จะซื้ออาหารเสริมมากินซึ่งเรามันอาจจะมีความเสี่ยงกับสุขภาพได้มันมันไม่ใช่แค่เชื่อโฆษณาค่ะมันไม่พอค่ะเพราะว่าโฆษณาเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือการขายของ เขาก็ต้องบอกแต่ข้อดีของเขาที่เขาอยากให้เราซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดเขาบอกข้อดีมาเราก็ต้องไปหาข้อมูลว่ามันดีจริงไหมแล้วข้อเสียมันมีไหม อาจจะเดี๋ยวนี้หาข้อมูลก็ไม่ยากนะคะหาข้อมูลในเว็บไซต์อะไรต่างๆ search เข้าไปก็รู้แล้วว่าเป็นยังไง เรามีโซเชียลมีเดียของเราโพสต์ไปก็ได้ใครเคยใช้สินค้านี้บ้างเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาตอบแล้วค่ะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีการ recheck อย่างหนึ่งว่าแบบเออใช้ดีหรือใช้ไม่ดีเราควรหรือไม่ควรเพราะฉะนั้นเขาก็มีช่องทางในการเข้าถึงเรานะคะเราก็มีช่องทางในการที่จะตรวจสอบข้อมูลที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อกับเขา
ผู้บริโภคในยุคนี้ต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถือของสินค้าจากหลาย ๆ ช่องทางนะครับ และถ้าพบเห็นหรือสงสัยว่าโฆษณาทางออนไลน์ที่เห็นอยู่นี้เป็นโฆษณาเกินจริงหรือไม่ก็สามารถร้องเรียนไปได้ที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือโทรสายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหกให้ช่วยตรวจสอบได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ Social by จุฬาลงกรณ์ University สำหรับวันนี้สวัสดีครับ